สวัสดีครับ ในคลิปวิดีโอนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการจัดการสมาชิกกัน การจัดการสมาชิกเมนูจะอยู่ที่จุดนี้ครับ จัดการข้อมูลพื้นฐานของเว็บไซต์ เข้ามาที่สมาชิก เราจะเห็นเมนูด้วยกันทั้งหมด สี่ หมวดหลักๆ ก็คือตั้งค่าพื้นฐาน ข้อมูลสมาชิก ประวัติการใช้งาน ปรับแต่งโมดูลนะครับ มาดูเมนูหลักเมนูแรกกันเลยครับ ตั้งค่าพื้นฐาน จะมีเมนูย่อยคือรายละเอียดของผู้ส่งอีเมลกัน เมื่อคลิกเข้าไปเราจะพบหน้าต่างแบบนี้ขึ้นมา ชื่อผู้ส่งอีเมลหมายความว่าไง คือตรงนี้จะเป็นการระบุว่าเราเป็นชื่ออะไร ก็คืออาจจะเป็นชื่ออื่นก็ได้ที่ไม่จำเป็นต้องเป็นอีเมลนะครับ เป็นแบบชื่อที่เราตั้งขึ้นมา หมายถึงว่าเป็นตัวตนของเรา อันนี้อีเมลที่ผู้ส่งก็คือว่าเป็นเมลของเราเอง คือเมื่อมีการส่งเมลออกจากระบบ เราจะต้องระบุว่าณจุดที่ออกจากระบบอะเราจะออกไปโดยใช้ชื่อเมลไหน เป็นตัวบอกว่า เป็นตัวบอกในการส่งเมลก็คือจุดตรงนี้ ในนี้ก็คือเมื่อเรากดบันทึกเรียบร้อย ระบบการเก็บรวบรวมเรียบร้อย ณ จุดนี้เวลาทุกครั้งที่มีการส่งเมลไป เราจะใช้ user ที่เห็นหรือว่าลูกค้าของเราจะเห็น เราก็จะเห็นเมลนี้เป็นตัวบอกว่าเรามาจากเมลนี้กัน เข้ามาดูที่เมนูที่สอง หมวดที่สองครับ ก็คือข้อมูลสมาชิก ไปที่แอดมิน แอดมินตรงจุดนี้ก็คือเราไม่สามารถเพิ่มได้ครับ ก็คือแอดมินก็คือตัวของเจ้าของร้านนั่นเอง ก็คือเป็นคนจัดการร้านได้แค่คนเดียวนั้น อนุญาตแค่คนเดียวนั้น เราก็เลยไม่สามารถให้เพิ่มได้ณจุดนี้ ก็คืออยากจะเปลี่ยนรหัสผ่านหรือเปลี่ยนสถานะข้อมูลก็เข้ามาจัดการได้เช่นกันครับมาดูเมนูต่อไปครับ เมนูสมาชิก เมนูสมาชิกณจุดนี้คืออะไร คือการบอกว่าสมาชิกทั้งหมดของระบบหรือของร้านเราเนี่ยมีใครบ้าง สมัครเป็นสมาชิกแต่วันไหน นั่นเอง ก็คือนี้ครับ เป็นมีอยู่สมาชิกร้านอยู่แค่คนเดียว เราต้องการแก้ไขข้อมูลดูข้อมูลอะไรก็สามารถแก้ไขได้ณจุดนี้เช่นกัน มาดูเมนูของสมาชิกครับ เมนูของสมาชิกหมายความว่าเมื่อเราเข้าระบบเข้ามาแล้ว user หรือสมาชิกของของร้านสามารถทำอะไรได้บ้าง ก็คือเป็นตัวกำหนดจากจุดนี้ ตอนนี้เราสังเกตดูจะมีอยู่สามเมนูหลักๆ ก็คือเปลี่ยนรหัสผ่าน ข้อมูลส่วนตัว เปลี่ยนรูปโปรไฟล์ พอเรามาเปลี่ยนมาดูร้านค้าของเราครับ อันนี้คือร้านที่ผมสร้างขึ้นมาเรียบร้อยแล้ว เรามาดูที่สมาชิก บล็อกนี้จะเป็นบล็อกของสมาชิก เราจะเห็นข้อมูลส่วนตัว เปลี่ยนรหัสผ่าน แค่เปลี่ยนรูปแบบโปรไฟล์ตามที่กำหนดเลยครับ สามตัวนี้ อันนี้ออกจากระบบจะเป็น default มาให้ครับ ก็คือทุกครั้งก็ต้องมีอยู่แล้ว ว่าสมาชิกได้ออกจากระบบหรือเปล่า มาดูวิธีการเพิ่มกันครับ เพิ่มก็เพิ่มจากด้านเมนูด้านขวามือ แล้วตั้งชื่อลิงก์ไปว่าเราจะให้ทำเขาเขาทำอะไร ลิงก์ไปเพจไหน ก็คือสามารถเลือกได้จากจุดนี้นั่นเองว่าจะให้มีลิงก์ในส่วนนี้ไปที่ไหนได้บ้าง เมื่อเราตัดสินใจสร้างลิงก์แล้วเรากดบันทึก ก็เป็นว่าจบสิ้น มาดูหมวดต่อไปคือประวัติการใช้งาน มีหมวดย่อยคือการเข้าสู่ระบบ เมื่อเข้ามาดูที่นี่ครับ ตรงนี้ก็จะไม่ได้เป็นการเพิ่มอะไร อันนี้เป็นการ report ออกมาดูเฉยๆว่า รายงานออกมาว่ามี user คนไหนเข้าระบบเมื่อไหร่ใช้ ไอ พี ไหนเข้ามา แล้วก็ วันที่เท่าไหร่ ก็คือจะโชว์ณจุดนี้ขึ้นมา การแจ้งลืมรหัสผ่านก็เช่นกันครับ ก็คือเป็นการราย รายงานการแจ้งลืมรหัสผ่านของ user นั้น ไม่มีการ เพิ่มอะไรได้ณจุดนี้ ปรับแต่งโมดูลของสมาชิกครับตรงนี้ก็คือ รูปแบบคล้ายๆกับของเดิมครับคือการปรับแต่งโมดูลอาจจะเป็นสีขั้นของ ส่วน หน้าตรงการเข้าสู่ระบบแบบฟอร์มข้อมูลส่วนตัวอะไรตรงนี้ก็จะสามารถปรับแต่งได้ณจุดนี้นั่นเอง ก็คือ เข้าตามเมนูตรงจุดนี้เลยครับ คือเมนูเฉพาะปรับแต่งโมดูล ครับผม ก็ขอจบ การสาธิตวิธีการทำงานเพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ